สวัสดีค่ะพ่อหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่สิบนะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์สีแดงๆค่ะพี่น้องค่ะ สัปดาห์ที่สามจะขึ้นสัปดาห์ที่สองนะคะของเดือนแล้วนะคะพี่น้องคะเนาะเห็นไหมคะรวดเร็วรวดเร็วนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน แล้วก็ใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์เนาะนะคะจากกลางเดือนจะเริ่มวันที่สิบหกกันอีกแล้วถึงเวลาจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงต้องเช็คดวงกันหน่อยนะคะการทำนายดวงเป็นเพียงแนวทางนะทำนายดวงโดยรวมของพี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับพี่น้องท่านใดท่านหนึ่งคุณป้าหมอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวทัก ไอ ดี ไลน์และในวันนี้ก็จุดธูปของ ไอ้ไข่วัดเจดีย์ให้อีกแล้วนะคะอ่ะเผื่อว่าไอ้ไข่ให้โชคพี่น้องนะแต่ว่าใครต้องการที่จะเช่าบูชาส่วนตัวนะคะสิบเก้าแท่งหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาททำบุญร่วมกันส่งฟรีค่ะพี่น้องค่ะทัก ไอ ดี ไลน์ค่ะนะคะส่ง อี เอ็ม เอส นะคะด่วนๆทันลุ้นแน่นอนนะคะพี่น้องจ๋านะมีจำนวนจำกัดนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้นกันค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เสียเวลามาทำนายดวงรายวันกันเลยค่ะ มาดูพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะปรากฏว่าเรื่องเงินดีนะคะขึ้นสามเหรียญสามเหรียญนั้นเจรจาเป็นเงินเป็นทองค้าขายดีค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะมีออเดอร์รัวๆละนะคะปิดการขายได้ละถ้าขึ้นสามเหรียญนะคะแถมอาจจะมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะคะเรื่องของบริวารครอบครัวก็ดีดีค่ะนะคะบริวารครอบครัวยังคงที่จะช่วยเหลือพี่น้องวันอาทิตย์อยู่นะคะแล้วก็ดูว่าจะอบอุ่นเป็นพิเศษนะคะในส่วนของครอบครัวนะใบที่สามบอกว่านะการงานก็เด่นค่ะนะคะนั่นหมายความว่าอาจจะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามานะคะให้กับพี่น้องวันอาทิตย์นะอ่าใครที่สอบงานเอาไว้ก็อาจจะสอบติดนะนะคะพี่น้องขานะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานกิจการประมาณนั้นนะคะอ่าหรือใครที่ยังคงที่จะเรียนอยู่ก็สอบผ่านนะคะสอบผ่านนะคะถ้าขึ้นหนึ่งไม้เท้าเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วพี่น้องวันอาทิตย์นะคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จเห็นไหมคะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ดีทำยอดขายถึงนะคะมีข่าวดีฉลองกันเป็นทีมฉะนั้นในวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้พี่น้องวันอาทิตย์เด่นมากเลยนะคะพี่น้องค่ะนะคะเยี่ยมมากทุกเรื่องด้วยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสามหนึ่งศูนย์สาม สามหนึ่งศูนย์สามค่ะขอให้เก่งๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันค่ะเทพแห่งเวทมนต์นะคะคิดการวางแผนเรื่องอะไรให้ลงมือทำค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องวันจันทร์นะคะเซนส์พิเศษแรงลางสังหรณ์แม่นๆนะคะพี่น้องค่ะนะคะให้เชื่อลางสังหรณ์ของตัวเองเป็นหลักนะสติปัญญาเป็นเลิศนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่าจะเหมือนกับนะคะทุกอย่างนั้นเกิดจากความคิดของเราเป็นหลักพลิกปาฏิหาริย์เกิดค่ะพี่น้องค่ะนะคะดวงเปิดนะโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะพี่น้องค่ะจะมีเงินก้อนโตเข้ามือนะคะแล้วก็ดีในเรื่องของทรัพย์สินนะคะเออดีในเรื่องของสังหาริมทรัพย์ทุนทรัพย์นะคะพี่น้องคะรวมถึงโชคลาภมีเข้ามานะสำหรับพี่น้องวันจันทร์นะคะอ่า แล้วก็พี่น้องวันจันทร์นะคะยังคงเป็นผู้หญิงแกร่งอยู่ยังคงเหนื่อยอยู่ยังคงรับภาระนะคะดูแลครอบครัวบริวารนะคะแต่ก็เอาไหวเอาอยู่เอารอดเหนื่อยหน่อยนะคะพี่น้องคะแต่ว่าไม่ต้องไปกังวลค่ะเนื่องจากว่าขึ้นสติ้งเราเป็นผู้หญิงแกร่งแล้วก็คู่กับเทพแห่งเวทมนต์นะคะเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดทุกเรื่องนะคะสำหรับพี่น้องวันจันทร์ สุดท้ายอาจจะเดินทางนะคะไปทำกิจการออกนอกพื้นที่นะคะติดต่อประสานงานประสบความสำเร็จ อย่างดีเยี่ยมค่ะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเซนส์ของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข หนึ่งศูนย์แล้วก็แปดสี่ หนึ่งศูนย์แปดสี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารโชคดีในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องกิจการที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋าในเรื่องของบ้านในเรื่องของบริวารในเรื่องของบุตรหลานคนรักดีเยี่ยมเลยนะคะดีเยี่ยมเลยแล้วก็ยังคงที่จะมีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้หญิงให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันอังคารดวงดีนะคะดวงเปิดนะคะถ้าเป็นแบบนี้เนาะเออในเรื่องงานเรื่องเงินก็แล้วแต่ดีขึ้นสมบูรณ์ขึ้นนะคะการเงินเห็นไหมคะหมุนเข้ามาถึงแม้ว่าจะเป็นเงินหมุนก็ตามแต่หมุนเงินได้คล่องนะคะสำหรับสองเหรียญนะพี่น้องวันอังคารนะคะยังคงทำงานยังคงมีโปรเจกต์งานเข้านะคะพี่น้องคะนะให้ดีอก ดีหมดทุกตัวเลยนะคะทุกใบเลยนะคะพี่น้องวันอังคารขานะดีทั้งในเรื่องของบริวารคนรักดีทั้งเรื่องของการเงินและงานค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขสี่ สาม สองแล้วก็หนึ่ง สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันพุธกลางวันเงินดีค่ะพี่น้องคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองมีโชคเข้ามีเงินก้อนเข้านะคะพี่น้องคะทำอะไรก็มีเม็ดกำไรเข้ามานะในวันพรุ่งนี้นะคะดวงการเงินเข้ามือนั่นเองนะคะสำหรับเด็กถือเหรียญนะคะและก็ระมัดระวังสุขภาพค่ะดูว่าร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียต้องการการพักผ่อนนะคะอย่าซนนะนอนนิ่งๆนะคะพี่น้องคะไม่อย่างนั้นแหละอาการมันจะกำเริบหนักเข้าไปใหญ่นะคะเออเราจะไม่สำราญนะคะอ่าดวงของพี่น้องวันพุธกลางวันดีเกือบทุกเรื่องแล้วอ่ะให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพอย่างเดียวในไพ่ใบนี้ก็ยังคงบอกว่าระมัดระวังในเรื่องของไขมันความดันเบาหวานนะกำเริบได้อย่าให้อ้วนนะคะพี่น้องขานะแล้วก็รอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอ่าได้คำตอบค่ะเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีมีความก้าวหน้าในเรื่องของความรักนั่นเองนะคะหรือได้อะไรแบบเบิ่นๆสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันก็ดีดีค่ะพี่น้องค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่เก้าสอง หนึ่งสี่เก้าสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะพุธกลางคืนเป็นไงคะอ่าคิดที่จะขยับขยายในเรื่องของงานกิจการหรือเปล่านะคะขยายได้นะรอจังหวะดีๆค่ะนะคะรอคอยรอจังหวะดีๆในระหว่างรอนั้นให้เราเตรียมความพร้อมนะคะเราต้องการที่จะปรับเปลี่ยนอะไรเราก็เตรียม เตรียมความพร้อมเรื่องนั้นเป็นพิเศษนะคะพี่น้องนะเออเรื่องของการเงินก็มีเงินล่ะนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นหกเหรียญก็ตามเงินมาจากการที่เราอาจจะหยิบยืมนะคะเรายังคงมีเครดิตอยู่นะคะยังคงที่จะบริหารจัดการการเงินได้นะคะใครขอเครดิตเอาไว้ก็มีโอกาสผ่านนะคะมีข่าวดีค่ะรอข่าวในเรื่องอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะในเรื่องของทีมงานนะก็มีข่าวดีนะคะเข้ามาละในวันพรุ่งนี้สำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืน ให้ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อารมณ์อย่าร้อนอย่าอารมณ์เป็นลมเป็นไฟนะคะพี่น้องคะอย่าบ้าพลังเนาะจะทำให้เราเสียการได้ค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเก้า หกแล้วก็หกห้า เก้า หก หก ห้าขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีคิดการจะไปไหนคะออกเดินทางไปไหนไปทำงานหรือเปล่าแล้วก็เป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนี่ประมาณนั้นนะคะหรือคิดถึงคนรักคนที่อยู่ไกลๆนะคะอืมได้ด้วยเนาะเรื่องของงานยังคงเด่นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะยังคงมีโปรเจกต์งานเข้ายังคงที่จะควบคุมทั้งงานบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีสำหรับราชาไม้เท้านะคะสำหรับราชาไม้เท้านะคะถือว่าให้งานกิจการเยี่ยมมากระมัดระวังในเรื่องของการคิดนะความคิดหมกมุ่นคุ้นคิดตึงเครียดนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอประมาณนี้นะคะแล้วก็สมองมึนๆนะระวังในเรื่องสุขภาพด้วยนะเป็นแบบนี้นะคิดเยอะนะคะพี่น้องวันพฤหัสบดีนะอ่านะคะมีปัญหาปิดบังซ่อนเร้นเก็บเอาไว้คนเดียวทำให้ไหวก็ควรที่จะปรึกษาคนรักคนในครอบครัวนะคะพี่น้องจ๋านะสำหรับเจ็ดดาบระวังเรื่องสุขภาพพิเศษในเรื่องของกระดูกเข่าด้านซ้ายนะคะพี่น้องนะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขแปด ห้า หนึ่ง เจ็ด แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะ เดอะซันพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์ค่ะพี่น้องค่ะดวงเปิดสุดเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะสำหรับพี่น้องวันศุกร์นะคะเยี่ยมจริงๆนะคะแล้วก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางเพราะว่าหยุดวันแม่ ด้วยอะไรด้วยในพี่น้องวันศุกร์บางท่านออกเดินทางตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะพักผ่อนนะคะไปเยี่ยมครอบครัวไปหาแม่นี่ว่าอย่างนั้นก็ได้นะคะพี่น้องค่ะเยี่ยมค่ะนะคะเดินทางจริงๆด้วยค่ะเดินทางและโชคดีเดินทางแล้วประสบความสำเร็จนะคะบางท่านก็อาจจะมีแปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะอืมเยี่ยมนะแล้วก็อาจจะมีหนึ่งเรื่องสองเรื่องให้ตัดสินใจเลือกนะคะอืมก็ให้ตัดสินใจเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดก็แล้วกันนะให้ระมัดระวังสุขภาพนิดนึงนะคะเห็นก็กระดูกสายตาดวงตานะคะพี่น้องคะไม่ค่อยโอเคเลยนะว่าอย่างนั้นค่ะ คราวนี้นะคะ มาดูเลขนำโชคเนี่ยมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะเกี่ยวข้องกับพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งเก้าแล้วก็ศูนย์เจ็ดสอง หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดสองขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์ค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนคะอ้าวยังคงมีภาระงานที่ต้องทำหนักๆลุยๆยังมีภาระหน้าที่นะคะแล้วก็ต้องลุยหนักคนเดียวว่างั้นนะคะเอาสู้ไปค่ะพี่น้องวันเสาร์ค่ะสู้ไปค่ะไม่เป็นไรค่ะนะคะถือว่านะคะเราเอาไหวเอาอยู่เอารอดหมดนะคะพี่น้องวันเสาร์นะอย่าได้กังวลและมีความรู้สึกเซ็งเบื่อบริวารเบื่อในเรื่องเดิมๆไม่อยากที่จะคบหากับใครนะเซ็งเป็ดเลยอันนี้ต้องปรับนะพี่น้องขานะปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันเรื่องเงินก็ยังคงมีเม็ดเงินรออยู่นะมองวิธีการหาก็ลงมือหาได้เลย วางแผนที่จะคิดที่จะหาเงินเพิ่มนี่นะคะลงมือทำอ่ะมีเงินจริงๆด้วยนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะคะอืมแล้วก็สุดท้ายบอกว่าระมัดระวังสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนมีโอกาสกำเริบได้ในวันพรุ่งนี้นะคะอากาศก็อาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนในประมาณนี้นะคะอย่าเครียดนะตึงเครียดนะแล้วก็นอนไม่หลับเนี่ยพักผ่อนไม่เพียงพอสุขภาพก็ไม่ค่อยจะดีนะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะโอ้ยคิดเบาๆหน่อยค่ะพี่น้องคะนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะพี่น้องนะเอาอย่างนั้นกัน เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวหรือเลขที่เราเฝ้าส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์แล้วก็สี่เจ็ดสอง หนึ่งศูนย์สี่เจ็ดสองขอให้เฮงๆ นะคะเอาละค่ะพี่น้องคะเลขของไอ้ไข่วัดเจดีย์นะคะขึ้นสวยมากอ่ะนะเลขนี้อ่ะคุณแม่หมอชอบนะทั้งสามตัวเลยนะมีเก้าห้าหนึ่งค่ะ เลขเก้าห้าแล้วก็หนึ่งค่ะพี่น้องคะขอให้เฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ